ปทุมมาเท่านั้น
โอ้ย
เสด็จพี่หูบอ อีปทุมมาสุดที่รักของเสด็จพี่นะ มันแอบไป เป็นสู้กับหมา มันออกลูกมาเป็นหมาเนี่ยเห็นบ่น่ะนะซี่โตน้องเอ็งเอ็งอยู่ป่ะน่ะ
อาคี
เป็นยัง
มันจะเป็นไปได้จังได คนดีๆอยู่ใส่จะมาเอาลูกเป็นหมาสิฮะ
เอาเสด็จพี่ ว่าเสื้อกระทำไม่น้องเอามาสนมเบิ่งนะพี่คะ นี่ผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
มันเป็นความจริงบ่นกเปี
ถวายบังคมเพคะเหนือหัว สิ่งที่เป็นทอดพระเนตรเห็นน่ะเป็นความจริงเพคะ นี่คือลูกของมเหสีปทุมมาซึ่งคลอดออกมาแล้วเรียบร้อยเพคะพระองค์จริงที่เดือเชื่อ
ไม่แล้วไม่น้อง
ขอขอเดชะขอเดชะ
โอ้ยอันนี้ก็เศร้าหัวได้ถอเฮ้อ
ขอเดชะพระองค์อย่าเพิ่งฟังคำข้างเดียวพระเจ้าค่ะ
เขาบอกท่านได้เสือดอกนอกจากได้ยินจากปากของปทุมมาเอง
พระเจ้าค่ะ
อมาตย์หลอด
ครับ
ไปน้ำตัวปทุมมาออกมาหาเขาเดี๋ยวนี้ไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ บ่เสื้อกระถามมันเบิ่งพี่คะ
เบิกตัวเหสีปทุมมา
เสด็จพี่ใจเย็นๆนะพี่คะเสด็จพี่
มันจะใจเย็นได้ยังไงเดี๋ยวนี้
อุ้ย
มาแล้ว
ถ้ามันมากดีนะมันบ่ไปสมสู้กับสัตว์หรอกพี่คะเสด็จพี่
โอ้ย
เสื่อมเด็ดไปค่ะ
อุ้ยมันมาแล้วพี่คะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ปทุมมา มาแล้วก็ดีคือกัน ไพ่ฟ้าราษฎรทุกคนเนี่ย ก็บอกว่าเจ้าไปสมสู่กับสัตว์ จงได้เอาลูกมาเป็นหมาสิ มันเป็นความจริงคือเขาว่าอยู่บอกฮะบอกมาเบิ่งดู
เสด็จพี่เบาเรื่องอย่างพี่คะ บ่เป็นความจริงเลยพี่คะเสด็จพี่ ตอนปทุมมาสิคอดพวกเสนาเดี๋ยวเอาผ้ามาปิดตาปทุมมาไว้
ไม่จริงเพคะเหนือหัวไม่จริงเพคะ
แต่หูของปทุมมายังได้ยินเสียงไห้เป็นเสียงคนอยู่เลยพี่คะเสด็จพี่ บ่เป็นความจริงพี่คะเสด็จพี่
เสียงคน ขั้นว่าเจ้าเป็นคนบอกความจริงมานี่
ปทุมมาถูกใส่ลายพี่คะ
ใส่ละคนอยู่ใส่บัดนี้ใส่ละลูกของเขาดี
แม่นอยู่
ฮะ
มันต้องมีพยาน
เสด็จพี่ปทุมมาเป็นคนเสด็จพี่เป็นคนสิออกลูกว่าเป็นหมาในจังไหนพี่คะเสด็จพี่
พูดว่า
เสด็จพี่ ซุ่มนี่นะเห็นมั้ย
อยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่
บ่เป็นความจริงพี่คะเสด็จพี่
ป้า
น่ะเห็นมั้ย มันไม่เห็นจากคนทางนี้เป็นพยานเลยพี่คะเสด็จพี่
ปทุมมาเอ๋ย หากในใจน้องของอายมีในใจมอบให้อุ่นหวังเธอทูนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย แต่เดี๋ยวนี้จิตใจเจ้ามาสัวให้ไปสมสู่กับมวลสัตว์ ออกโลกมาเป็นหมามาสัวสามน้องเอาหาย
ให้หมาเซิ่ง
บ่เป็นความจริง
ป้า
วันนี้มัน
พี่คะเสด็จพี่
มันว่าถูกใส่ลายบัดที
งัวเซิ่ง
เสด็จพี่
โว้
กู
ฟัง
อยู่นี่
ถามหาลูกก็บ่เห็นพ่อคน
ปทุมมาก่อน
โว้อยู่นี่
เห็นแต่ลูกหมาสิมันหมายความว่าไงฮะ
บ่เป็นลูกของพ่อพี่คะเสด็จพี่
โห
กูอับอายน้องใครนะอา ให้มึงหนีไปซะ ไป
เอ้ย
เป็นลูกของพ่อพี่คะเสด็จพี่
นี่มึงหมาดินแนวแนวอยู่
เอาลูกหมาของมึงไปนะ เศร้าเกโตกูบ่เสือ ปาดไป
ตายแล้ววันนี้
มึงสิหนีไปเสมึงก็ออกไป พาลูกหมาของมึงออกไปน้ำ
โอ้ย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 
มึงเห็นอย่างบ่นี่ฮะ
พระโอ
มึงเห็นอย่างบ่
เพื่ออะไรเออ
ไป พาสนมของมึงออกไป
หมาสัตว์
กูไม่อยากเห็นหน้าเข้าใจบ่ไป
บ่เป็นความจริงพี่คะเสด็จพี่
พระโอรสพระโอรสยะห้องนะพระเจ้าค่ะ
มีอย่างสิแก่ตัว มีอย่างสิว่าออกมาอีกอยู่บ่ฮะ
ปทุมมาถูกใส่ลายพี่คะ
พระโอรส
ไอ้สิใส่ลายมึงอยู่นั่น
หัวสันงอกๆอยู่
พี่นางเอ๋
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่นม มันโศกแล้วแม่นมมันโศกแล้ว
ตาม
ใจไหนเนาะ
พี่นางเอ๋ย มาบ่สงสารหน้าเมียผู้มา อาศัยเพิงแน่นอ
มึงเสียกูสงสารอีหยังฮะออกลูกมาเป็นหมาปะนี่
เอา
ไพ่ฟ้าราษฎรหูกูสิหูกูเสียวหนาไปไว้ซ้าย
เอาไว้มองเก้าตัว
ออกลูกมาได้ยินเสียงลูกเอาอยู่เด้อาย
โอ้เอ้ย
แล้วเป็นอย่าง คือจังเป็นหมาน้อยตั้งสีโตจบที่ว่า
เป็นอย่างตี ย้อนว่ามึงไปสมสู้กับหมาดิ
แม่นความจริงไหมคะ
มึงมันบ่บอกมันบักดีบ่ฮะ
ได้เจ้าของกับเป็น
ให้เจ้าพี่พิจารณา
ป้าโทษ
ก่อนสิจะได้ ว่าทางน้องบ่มักด
มันบ่เย็นแล้ว
ี พี่นางเอ๋ย น้องบอกเคยลักดีไปส่งสู่กับมวลสาเดโน
ผู้ใดสิเสือมึงอยู่นั่น
บ่สมสู้แล้วไหนฮะ แม่นยังนั่นน่ะ
คือจังคำพี่อัคคี
หมาหน่อยซีโตนั่น
เปิ้นมาจากับพวกอาย
โอ้
ว่าทุ่มมามีใจมัน ทุกคืนวันบ่แปรเปลี่ยน ขอวอนพี่จุงมานี้ให้สงสารปทุมมาเนเจ้าอาย
สงสารอะไรอีกฮะ มึงแต่กูสงสารอย่างมึง
ให้เศร้าให้อย่านายสร้าง
คนดีๆ เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี มึงบอกมักดี ไปสมสู่กับสัตว์ จนว่าออกลูกว่าเป็นหมาสิ
เสด็จพี่ ปทุมมาหนูสงสารพี่คะ
กูจะเอาดาบไปไว้ใส่ฮะ ไป ฝ้าวนี้ออกจากเวียงจากวังกูไป
ว่าเป็นความจริงไหมคะเสด็จพี่
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงกูหามึงสำเร็จมึงเข้าใจปะ ถ้ากูกลับมากูเห็นมึงนะ สู เสนามาตตาย อาคี
พี่คะเสด็จพี่
เสียจังไหนกับมันก็แล้วแต่เจ้าเลย
น้องสิจัดการเองพี่คะ
เอามานี่ขอโพดออกจากเวียงจากวังกูไป
ได้พี่คะเสด็จพี่
กูไม่อยากเห็นหนามันแล้ว
พี่คะ
มึงเอาหมาลูกหมาโสๆของมึงออกไปนะ
ว่าเป็นความจริง
กูไม่อยากเห็นหนามึงเข้าใจปะ ไป
เอ้ย
เสนามาต
เท่า
ไปพาออกไปประพาสป้าพุ่นกูไม่อยากเห็นหนามัน จำไว้เด้อถ้ากูกลับมาแล้วเห็นอีปทุมมาอยู่เวียงอยู่ว่างนี่ บ่ว่าไอ้อีทางไหน
เอา
กูจะสร้างมาหาทั้งหมด
บ่หยุดแท้แน่นอนพี่คะเสด็จพี่
เข้าใจปะ จัดการมัน
พระองค์
เสด็จพี่
พระองค์
ไม่ยังเว้ย
หม่อมฉันขอเงินจากสองพันนึงจะไปฉีดยากับง่อยพระโอรส
โอ้ย
เอียมาก็ มึงน่ะโตดี มึงสิอยู่พักไหนกูถามแน่
พรรคก้าวไกล
ไว้
เออ
เมื่อกี้มึงยังอยู่พักนี้อยู่เลย
บอยู่
มึงน่ะดังแล้วนี่มึงเริ่มเนาะมึงเริ่มเนาะ
บอยู่หรอกพระทางนี้ทางมันหีเขี้ยว
วะ มึงน่ะสมควรเอาพาออก
อันเดี๋ยวเรื่องให้ประกาศก่อนเดี๋ยวจำดา โทรศัพท์ยี่ห้อไอก็คอแค่ๆของผู้ใดอยาก
ไอโฟน
ไม่โลภผู้เฒ่าดอกอยู่ในนี่มาเอาเด้อ
โอ้ยจากโทรศัพท์ไปละบัด
เออเป่าน้ำเจ้าเนอะ ไปไปบุระทายบุระ
เอี้ยมาเนาะ
แม่นาง
มึงอะนกสองหัว
บ่ได้นกสองหัว
ไปกินเมียผู้ยิ้ม
พระมเหสี
ไม่ยัง
พระมเหสีใจดำเจ้ามีหีใจดำจำได้
กูดังกว่านี้มึงว่าว่าเนี่ย
เหนือบ่เบิ้ง
มึงเอาพาออก แล้วมึงก็นอนลง นอนเรียบลงแล้วกูสิให้เลยบ้าง
ยัง
ตายแม่บัดนี้
นอนเลยมึงความจังสีมาคือมันสิเป็นพระ มึงอย่าเล่นของสูงไปนั่น
โอ้เตารีดไฟฟ้าพระมเหสีออกครับ
ขอเชิญทุกท่านยืนไว้อาลัย นายเวอร์สเตอร์ลูด
แม่มึงตี
มึงน่ะสมควรไปตายคือมันอีบ่ กูสิจัดการมันเดี๋ยวนี้
พี่อาคี
มึงมาต้องมาเว้า
พี่อาคีใส่ลายปทุมมา
อีต่อแหล
โอ้ยเนาะ
มึงหูบ่มึงเป็นห้อยพระมเหสีแนวไหนมึงแค่แต่เสด็จพี่เนี่ยขายหน้าขายตาขายหน้าประชาหน้าลาด
ไอ้คนพระสิบบาท
มึงน่ะสมตัวกับสัตว์ มึงน่ะเยี่ยงเสียเขาสุกอีไปตับ
เอาบ้านเจ้าผ้ากินเขามาตี
โอ้ย เตะจากบาทก็น่ะ
สว่าง
อีมาทุมา มึงอ่ะมึงหูโตมึงบอก ตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่ในเวียงในว่างอ่ะ ชีวิตของกูกับเสด็จพี่น่ะไม่เคยมีความสุขเลย เพราะมึงน่ะเป็นม่านหัวใจของกู เสด็จพี่บ่เคยหักกูเลยเขาลงมึงคนเดียว
โอ้ย
ไม่ฉะนั้นนะ มึงน่ะอย่าอยู่เลย มึงสมควรไปตาย มันสิได้เบิดเสียนเบิดน้ำในหัวใจของกู อามาต
พระเจ้าค่ะ
เอาอีนี่น่ะไปประหาร
รับด้วยเกล้า
ขั้นกูกลับมานะ ยังเห็นมันอีกนะศูนย์นะข้อขาดบ่ขาดเป็นพ่อหำสูงก็ออกต้อง ตัดเบิดแล้วเนี่ยกูศูนย์แล้ว
มันยังบ่มีอยู่พระมเหสี
ไปพากันไป
ลิงไปสู้
อันนี้ เอานี่หมาหน่อยเอานี้
โอ้ยถามอีแล้วว่า
เตรียมตัวตายเบิดเนี่ย เว้ย
อุ้ย
มาหาจับกูให้ศูนย์
อุ้ย อดเด้ออดได้ใจกูเด้อ
ยาเมื่อยา
เฮ็ดหยัง
ลาบปากกูละ
<laughs>